อ้าวมาฟังวิธีการแก้พระราหูเข้ามาเบียนเบียดเล็งเข้ามาให้โทษในดวงวิธีการแก้นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่แก้เพื่อให้หายเพียงแต่แก้เพื่อให้คลายแก้เพื่อไม่ให้ทุกข์ที่บอกว่าแก้เพื่อไม่ให้หายได้เนี่ยเพราะว่าดวงดาวนี้จักรราศีนี้ท่านก็เดินวนเวียนตามแนวเทววิถีของท่านโคจรไปตามแนวทางของท่านเป็นปกติอยู่แล้วเราท่านคุณผมถ้าไม่รู้จักพระราหูไม่รู้จักดาวบาปเคราะห์สุภเคราะห์เหมือนฝรั่งเห็นไหมเขาก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรกับพวกนี้ทีนี้ถ้ามารู้จักซะแล้วมารบกวนจิตใจซะแล้วก็ต้องแก้ครับแก้เพื่อให้คลายแก้เพื่อไม่ให้ทุกข์วิธีการแก้นั้นแบ่งออกไปผมแบ่งเองนะแบ่งออกไปได้ 3-4 วิธีด้วยกัน